สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเช้านี้ผมมีภารกิจไปซื้อวัวให้เพื่อนครับ ตรงนี้เป็นบ้านของนายฮ้อยนะครับหรือ โซนข้างๆก็จะเป็นที่กักวัวนะครับที่เขาซื้อวัวมาก็เอามาลงกักไว้บริเวณนี้ก่อนเพื่อรอขายนะครับวันนี้ผมได้มีโอกาสไปซื้อวัวให้เพื่อน แต่ว่า ก่อนที่จะไปดูวัวนะครับมาดูคู่นี้ก่อนนายฮ้อยเขาบอกว่าฝากอาจารย์ขายให้หน่อย <laughs> นะครับเอาคู่นี้ก็เป็นวัว บราห์มันลูกผสมนะครับ ที่ พ่อค้าเขาซื้อไว้ นายฮ้อยเขาซื้อไว้นะครับซ้ายมือเนี่ยราคาอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทครับเป็นวัวเพศผู้อายุประมาณเก้าเดือนนะครับขวามือเป็นวัวบราห์มันลูกผสมนะครับ ออกเล่ๆนิดๆนะครับเป็นวัวเพศเมียอายุก็รุ่นราวคราวเดียวกันกันกันครับประมาณ เก้าถึงสิบ เดือนในราคา สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะ วัว ก็ค่อนข้างที่จะสวยดีนะครับวัวสวยวัวสดนะครับแต่ก็ ท่านผู้ชมคนไหนถ้าจะเลี้ยงวัวประเภทนี้ก็ต้องเลี้ยงยาวหน่อยนิดนึงนะครับอันนี้ก็เป็นวัววัวชนครับท่านผู้ชมนายฮ้อยเขาได้มาจากทางภาคใต้ ก็ คลอดลูกออกมาได้เป็นวัวเพศเมียนะครับแต่จริงๆเขาอยากได้วัวเพศผู้นะครับ เป็นวัว วัวชนว่าอย่างนั้นนะครับ การซื้อขายวัวในพื้นที่จังหวัดน่านก็สามารถที่จะ ซื้อขายกันได้นะครับโรคลัมปีสกินก็ เริ่มที่จะ ทรงทรงตัวนะครับแล้วก็ดีขึ้นตามลำดับเพราะว่าเกษตรกรเองก็ฉีดวัคซีนแล้วก็วัวเองเขาก็มีภูมิ สร้างภูมิคุ้มกันตัวเองเพิ่มขึ้นมาได้แล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูวัวที่ ซื้อให้เพื่อนกันนะครับเป็นวัวพื้นเมืองครับท่านผู้ชม คู่นี้ปิดที่ราคา สามหมื่น บาทครับเป็นวัวเพศผู้หนึ่งตัวเพศเมียหนึ่งตัวนะครับอายุก็ประมาณสัก แปดเก้า เดือนเหมือนกันนะครับ แปดเก้า เดือนของวัวพื้นเมืองกับ แปดเก้า เดือนของวัว ลูกผสมมันก็จะมีลักษณะค่อนข้างที่แตกต่างกันนะครับ วัวคู่นี้จะไปที่อำเภอท่าวังผานะครับซื้อให้เพื่อนนะฮะซื้อให้เพื่อนเราก็ไม่ได้ คิดกำลงกำไรอะไรนะครับเพราะว่าเป็นเพื่อนฝูงกันนะครับพึ่งพาอาศัยกันมา เพื่อนก็จะเอาไปไปไปปล่อยแปลงเพราะเขาซื้อสวนทิ้งไว้นะครับ ก็ คู่นี้ต่อรองให้นะครับเติมทีนายฮ้อยเขาจะ เอาราคา สามหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับต่อได้ สามหมื่น เออไม่ใช่สิต่อให้เพื่อนได้ สองหมื่นเก้าพัน แล้วก็รวมค่าขนส่งอีก หนึ่งพัน เป็น สามหมื่น บาทนะครับแต่ค่าขนส่งเนี่ยเราต้องไปหา รถขนส่งเองนะครับซึ่งผมก็หาให้เพื่อนเป็นที่เรียบร้อย <laughs> นะครับก็ เป็นอีก มิติหนึ่งนะครับในการซื้อขายวัวให้เพื่อนครับนำมาฝากท่านผู้ชมแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม